สวัสดีครับ ผมต่อพงจากช่อง Drone Info นะครับ วันนี้คลิปนี้นะฮะจะมาสอนวิธีการ root ตัวแว่น DJI นะครับDJI เวอร์ชันเป็นแว่นเวอร์ชัน1 กับเวอร์ชัน2นะฮะไม่ใช่ระบบใหม่นะครับ วันนี้เราจะลอง root ตัวแว่นกับตัว Air Unit Lite นะหรือ Caddx Vista นะครับแต่ก็ work กับทั้ง Air Unit ที่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ พอ root เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำแบบที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้ได้นะครับ อันนี้คือผมอัดจากแว่นตัวเวอร์ชัน1นะฮะ ก็คือเราจะสามารถเอา OSD ของ Betaflight นะครับ มาโชว์ในแว่น DJI ได้แบบนี้เลยฮะ เป็นแบบที่เพื่อนๆอยากได้มานานเลย แต่มันทาง DJI เขายังไม่เปิดให้ใช้ Canvas Mode สักทีนะฮะก็เลยมีคน root ตัวแว่นแล้วก็ตัว Air Unit แล้วก็ทำอย่างนี้ได้นะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานเนี่ย OSD เมนูได้ด้วยเนี่ย จะเข้าไปปรับแต่งอะไรก็ได้หมดเลย จะจูนลำเนี่ยจูนลำผ่าน OSD ได้ละ เปลี่ยนค่า PID ได้เลย อย่างตามนี้เลยครับ น่าสนใจนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ลองติดตามได้เลยนะครับ ในคลิปนี้จะมีวิธีการทำอย่างละเอียดเลย โอเค ก็ไปดูเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะครับว่าตัวแว่น DJI ของเรามัน Connect เข้ากับเครื่องคอมของเราได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้า Connect ไม่ได้เหมือนมันไม่มี driver เนี่ยเราก็จะทำ ต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอเปิด แว่นแป๊บนึงนะครับ โอเค นี้เปิดแว่นแล้ว เดี๋ยวเอาภาพขึ้นมา โชว์หน่อย โอเค ขวามือล่างก็คือภาพจากในตัวแว่นนะครับ ก็ผมเสียบ USB แล้ว เดี๋ยวลองดูว่า มันเจอไหมโอเค อย่างเงี้ยคือเจอนะครับ ก็คือ DJI FPV Goggles นะครับ โอเค เฟิร์มแวร์ตัวนี้เป็น 1.00.0606 นะครับ อย่างนี้คือใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์ที่ต้องใช้นะครับ มีหน้านี้บอกว่า มัน compat กับ ไอตัว MSD OSD MSP OSD นะฮะมัน compat กับ Air Unit Lite ก็คือ Caddx Vista นะครับ แล้วก็แว่นทั้ง V1 V2 เลย โอเค แต่ก็ต้องเตือนก่อนครับว่า เวลาทำนี่คือถ้าพลาดก็แว่นก็น่าจะพังเลยครับ เออ นี้เดี๋ยวไปดูอีกเว็บหนึ่งมีบอกขั้นตอนผมก็จะทำตามขั้นตอนตามนี้นะฮะ DisplayPort OSD Frame Buffer นะครับ ให้ install WTFOS จากเว็บไซต์นี้นะฮะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็หลังจากติดตั้งลงในแว่นกับ Air Unit แล้วก็ไปติดตั้งตัว msp osd Package เข้าไป แล้วก็ reboot ส่วนที่ Flight controller นะครับ ก็ให้ set UART port กรณีเป็น Betaflight ก็เซตคำสั่งตามนี้นะคือบรรทัดแรก set osd displayport device เท่ากับ MSP แล้วก็ตัว port ก็ ไปดูว่าเราใช้พอร์ตไหนอยู่แล้วก็-1สมมุติใช้ UART 5 ก็ตรงนี้เราก็ต้องใส่เป็นเท่ากับ4มันขั้นตอน มันมีง่ายๆแค่นี้นะครับ แต่ไม่รู้ทำจริงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ผมยังไม่เคยลองทำเหมือนกัน ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นก็ connect device เลย ปุ๊บ เจอไหม ไม่เจอ มันบอกว่า no compatible device found นะ ไปต่อไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมอ่ะ ลองถอดสาย USB ออกเสียบใหม่ อ๋อ ต้อง root ก่อน โอเค ผมเข้าใจผิดแล้วงั้นอ่ะ ไปกด root เลย ก็ root device จริงด้วย โอ้ ขออภัยครับเพื่อนๆ งงอยู่นะ โอเค connect สรุปเราต้อง root ก่อนนะ ทีนี้รอ เนี่ยมันมีขั้นตอนตรงนี้ attempting step 1ตอนนี้อยู่ step 1หน้าจอดับไปแล้ว เหมือนรีบูตแว่นนะครับ successful เซตแค่รีบูตครับ แหมเรียกว่าง่าย อ่ะ ไปต่อนะครับ ก็แว่นที่ผมใช้มันเป็นแว่น V1 นะครับ ตกรุ่นแล้ว ก็เลยคิดว่า เอามาลอง root ดู เพื่อให้มันโชว์ค่า OSD ของ Betaflight นะครับ Step 2 success แล้วก็ reboot โอเค ที่แว่นก็ขึ้นโลโก้ DJI นะครับ มันลุ้นยังไงไม่รู้อะกลัวแว่นพัง step 3เรียบร้อย ขึ้น step 4แล้ว อ้าว ผมไม่ได้เลื่อนดูนี่ตกลง <laughs> มันบอก all done แล้วนะ Your device has been successfully นี่ all done นะครับ Your device has been successfully rooted root เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ home แล้วกันถ้างั้น ไปที่นี่ ไปที่ home ต้อง แล้วก็ลอง connect อีกรอบ connect to device มันจากตอนแรกมันขึ้นเป็น zero port อะไรสักอย่าง ตอนนี้มันขึ้นเป็น DJI FPV Goggles แล้วนะครับ กด connect เข้าไป โอเค แสดงว่าเรา root เสร็จแล้ว ทีนี้step ต่อไปคือเราต้องลงตัวนี้ WTFOS โอเค กด install ได้เลย มีคำเตือนอะไรสักอย่าง เนี่ยตรงนี้ที่มันสำคัญนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ create partition system partition ได้ไหมอ่ะ ลองดูครับ ตอนนี้ความร้อนขึ้น 69 แล้ว install แล้วกดปุ่มนี้นะฮะ install WTFOS แล้วก็มาลุ้นกัน เดี๋ยวคราวนี้ผมต้องอย่าลืม scroll down ลงไปข้างล่าง ตอนแรก ไม่รู้ว่ามันเสร็จแล้ว โอเค มันบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2 นาที 2-3 นาทีนะมันคือเนี่ย can take a couple of minutes ตอนนี้มันบอก installing WTFOS แล้ว ตอนแรก install ตัวนี้ รีบูตเรียบร้อย โอเค ทีนี้ลอง connect to device นะครับ device ยังไม่ขึ้น น่าจะต้องรอ restart โอเค มาแล้ว ก็ connect เข้าไป มันปิดทุกอย่างหมดเลย โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเปิดใหม่ เกิดอะไรขึ้น ปิดทุกอย่างแล้วหมดเลย ลอง restore page กลับ โอเค ตอนนี้เรา root เสร็จแล้ว เราลง WTFOS เสร็จแล้ว ต่อไปเราต้องไปที่ Package Manager เนี่ยมันขึ้น DJI FPV Goggle V1 นะต้องไป install เดี๋ยวผม install boost bitrate นะ ตัว auto start recording ถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบแว่นติดปุ๊บมันเริ่มบันทึกเลยก็ให้ install ด้วยนะ อันนี้แล้วแต่ชอบ ผมลองไม่ลงก่อนแล้วกัน ผมชอบ arm เราค่อยบันทึก แต่อันนี้เราอยาก boost bitrate ขึ้นมาเป็นจาก 25/50 เป็น 30/60 นะ เรากด install ไปโอเค boost bitrate เสร็จแล้ว ต่อไปก็ fan control ลงให้แล้วอันนี้ที่สำคัญคือตัวนี้นะ msp osd ก็ install โอเค น่าจะครบแล้ว นี่ ตอนนี้เราเดี๋ยวนะ ตัว startup ต้องทำอะไรไหมออก fan control ให้ on ขึ้นมานะ ก็ MSP OSD Goggle โอเค ให้มัน start ตอนคือบูตเครื่องครับตอนเปิดแว่น ไม่ใช่เครื่องคอมโทษที เสร็จก็น่าจบแล้วครับสำหรับตัวแว่นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปทำตัว Air Unit ต่อเดี๋ยวขอแกะ Air Unit ออกมาจากลำหนึ่งมันเป็นลำเล็กนะฮะก็รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวทำต่อให้ดู ทีนี้เดี๋ยวกลับมาต่อที่ตัว Caddx Vista นะครับ ตอนนี้ผมเอา Caddx Vista เสียบไฟเข้า เสียบ USB เข้าแล็ปท็อปผมแล้วนะครับ แล้วก็เอาพัดลมเป่าไว้ด้วยนะครับนี่มันมีเตือนอยู่นะฮะ make sure โอเค อันนี้ไม่ใช่เตือนเรื่องพัดลม <laughs> โอเค แต่เราต้องเป่าพัดลมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Caddx Vista มันร้อน เสร็จแล้วกด connect to device นะครับ เหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกที่ผมพลาดไปครับ ก็คือยังไม่ได้ต้องกด root ก่อน โอเค แล้วก็ root device จะเจอนี่ฮะ CDC serial com 7 นะครับกด connect ก็ดูจาก step ตรงนี้ ตอนนี้มันเริ่ม root ตัว Caddx Vista ของเราแล้วรอดูครับรีบูตครับ ก็เจอเป็นเฟิร์มแวร์เดียวกันนะครับ กับตัวแว่นนะครับ 0606 step 3เรียบร้อย ขึ้น step 4นะครับ All done. Okay, your device has been successfully rooted. ก็ตอนนี้เรา root แล้วเรียบร้อยครับ โอเค step ต่อไปก็ต้องไปที่ Home นะครับ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยอ๋อต้อง connect to device ก่อน ทีนี้มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น DJI FPV Air Unit Lite แล้ว กด connect นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ step มันเหมือนกับตัวแว่นแหละ เราก็ลงตัว WTFOS นะครับ กด install แล้วก็กด install WTFOS อีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะ ต้องเป่าพัดลมที่ตัว Air Unit เราด้วยนะครับ เพราะมันใช้เวลาพอสมควรเลย ทีนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 59 เป่าพัดลมไว้นะ ผมขึ้นมาเป็น 62 แล้ว ตอนนี้กำลังติดตั้งตัว WTFOS นะครับ นี่ไงมันบูตเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวน่าจะ ยังไงต่อ รอดูครับ โอเค มันถ้าขึ้นอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่ามันติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Package Manager แล้วก็เหมือนเดิมไป install package ที่จำเป็นกับที่เราอยากได้นะแบบหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้ msp osd ต้องใช้แน่นอนกด install นะครับ ถัดไป หมดแล้วตัวนี้มีให้เลือกแค่นี้แหละ โอเค ครบแล้ว ต้องทำอะไรต่อ Startup โอเค Startup ก็มันบังคับมาตัวนี้อยู่แล้ว MSP OSD Air Side คือมันอยู่ฝั่ง Air Unit นะ โอเค ทีนี้น่าจะครบแล้ว ถัดไปก็น่าจะเป็น step บนตัว Betaflight แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ ที่ Betaflight step ถัดมาที่ Betaflight นะครับ เราต้องไป config ที่ CLI นะครับ ให้กลับไปดูที่หน้าเว็บเนาะหน้าเว็บ เราคือตรงนี้ เดี๋ยวขอเปิด Notepad Copy ออกมา แล้วก็ไปที่ Notepad ก็วางไว้ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง-1พอร์ตอะไรก็แล้วแต่นะต้อง-1ทีนี้ไปที่ Betaflight แล้วก็เสียบ สาย USB เข้าที่ Flight controller ที่โดรนเรานะครับ โอเค ไปดูที่พอร์ต นี่ UART 4 UART 4เป็นของ MSP นะก็คือเป็นของตัว Air Unit เราก็ต้อง-1ก็ฉะนั้นเราเป็น UART 3ครับที่ใช้ คือมันเป็นดิจิตอลเริ่มด้วย0ก็เลยเป็นแบบนี้ UART 4นั้นเราไปที่ CLI กลับไปที่ Notepad เราตรงนี้4 -1 ได้3ดูอีกทีเมื่อกี้ผม ถูกไหม4โอเคเราใส่3ถูกแล้ว แบบนี้นะก็ copy 2คำสั่งนี้มา แล้วก็มาวางที่ CLI นะครับกด Ctrl V กด Enter แล้วก็กด Save นะครับพิมพ์คำว่า Save แล้วก็กด Enter โอเคตอนนี้คือ เสร็จแล้วสเต็ปถัดไปเดี๋ยวเราไป ต้องไปดูว่าภาพที่ขึ้นบนแว่นมันมี OSD ไหม โอเค มาลุ้นดูกันนะครับ ว่า OSD จะขึ้นไหมนะครับ โอเคมันขึ้น OSD waiting นะครับ เหมือนมันรอค่า OSD จาก Flight controller อยู่นะฮะ แต่ภาพมันไม่ขึ้นเลยนะฮะมันแปลกๆคือ OSD ไม่ขึ้นนี่อาจจะพอรับได้นะครับเราอาจจะทำอะไรผิดวิธีนะดูที่ Channel เหมือน Air Unit กับตัวแว่นมันไม่ได้บายกันนะครับคือดูจากแบบนี้นะครับคือมันไม่ โอเคคิดว่าไม่ได้บายแล้วเดี๋ยว ที่มันไม่ได้ไม่มีภาพขึ้นเดี๋ยวเราต้องไปบายตัว Air Unit เข้ากับแว่นใหม่ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงโอเค ทีนี้หลังจากเรา บาย Air Unit เข้ากับตัวแว่นของเราใหม่อีกรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวนี้ OSD ขึ้นไหมนะครับ โอเค น่าจะกำลังทำงานเนี่ยนะ ปึ๊บนี่ มาแล้วนะครับตัว OSD ของBetaflight นะครับแต่ตัวหนังสือใหญ่มากเลย โอเคอ่ะมันกระพริบทีนึง โอเคอย่างที่เห็นนะครับก็เดี๋ยวผมย่อภาพลงมาให้ดูเดี๋ยว ย่อภาพลงมาให้ดู เดี๋ยวเราจะมาลองปรับ OSD กันว่าทำยังไงให้มันไม่บังนะนี่คือตัวหนังสือมันใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมบอกวิธี เดี๋ยวผมหาวิธีทำตัวหนังสือให้เล็กลงนะเดี๋ยวบอกวิธีให้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือก เราลองมาเลื่อน ดูก่อนครับว่ามันเลื่อนแต่ละส่วนของตัว element ต่างๆเนี่ยครับที่มันอยู่ใน OSD ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขอย่อลองย่อภาพหน่อย ย่อภาพลง โอเค เอามันขึ้นมาโอเค เอาไว้มุมซ้ายก่อนก็ได้ ไว้มุมนี้นะ เพื่อนๆน่าจะเห็นไหม ขยายขึ้นมาหน่อย โอเค ทีนี้เราลองมาขยับ ส่วนต่างๆดูว่ามันขยับตามไหมนะ สมมติว่านี้ผม เอาไว้ข้างล่างเลย เนี่ยมันขยับอยู่นะ โอเคเลย ขยับอยู่ ก็เอาลงมาอยู่ข้างล่างมันจะได้ไม่บังนะ ตรงนี้กินกระแสกี่แอมป์เอาลงมาลองจัดดูครับเพื่อนๆลองจัดดูตามที่ชอบก็ได้นะครับเพราะอันนี้ของผมมันเป็นอัตราส่วน 16:9 เนาะ พวก RSI RSSI อะไรมาไว้ข้างบน แต่จะเห็นว่าตอนนี้คือมันชิด ริมแล้วนะแต่ว่าในแว่นมันไม่ชิดนะ เอา เท่าที่ได้ให้มันไม่บังจนเกินไปนะ เอาชื่อ craft name ไว้ตรงนี้ แล้วก็บางส่วนนะครับอย่างเช่นเนี่ยตัว temperature core temperature อย่างเงี้ยปกติใน DJI มันโชว์ไม่ได้อันนี้มันโชว์ขึ้นมาได้ อย่างเช่นตรงนี้นะ link quality RSSI DBM อะไรมันโชว์ไม่ได้แต่เนี้ยมันเป็นของ analog แล้วมันเป็นแบบ Betaflight OSD เลยมันโชว์ได้ โหมดเราโชว์ได้อยู่แล้วนะ โอเค ลืมบอกเพื่อนๆไปอีก คือไอตัว OSD ของ DJI ที่ผมเคยทำคลิปไว้นานมากแล้วว่าเป็นปีแล้วเนี่ยที่ เป็น Custom OSD เนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปปิดมันนะฮะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู ไปที่ Setting นะ แล้วก็ไปที่ Display มั้ง นี่ฮะตรง Custom OSD เนี่ยถ้าเราไป on มันไว้ซึ่งปกติ ผม on ไว้นะตอนที่ไม่ได้ root แว่นแบบนี้นะ หน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ให้ดู เนี่ยเพื่อนเห็นไหม คือมันจะมี Custom OSD ขึ้นมาซ้อนในแต่ละส่วนด้วยอย่างตรงคำว่า disarm เห็นไหม มันก็จะมี disarm ตัวเล็กอยู่ข้างบน คือมันจะปนกันนะครับ อะไรที่มันเคยแสดงได้เนี่ยมันจะปนกัน ดังนั้นเราต้องมาที่แว่นนะครับ เข้าเมนูไปที่ setting ไปที่ display นะครับแล้วก็ไป off ไอตัว custom OSD ซะ เนี่ยต้อง off แบบนี้ มันถึงจะไม่บังมันถึงจะไม่รกเกินไปนะครับ โอเคนี่เรา ได้ OSD ของลำ Analog มาใส่ในแว่น DJI แล้วนะครับก็ใกล้เคียง ค่าต่างๆที่มันไม่เคยแสดงได้มันก็แสดงได้นะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบก็คือ ค่าตรงนี้ Link Quality ของ Crossfire นะครับก็จะโชว์ได้แล้ว โชว์อยู่เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนส่วนที่ฟอนต์มันใหญ่เกินไปเนี่ยเดี๋ยวผม บอกวิธีให้ว่า ทำยังไงนะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการทำให้ฟอนต์บน ฟอนต์ของ OSD ในแว่น DJI มันเล็กลงนะฮะไม่งั้นมันใหญ่มันบังนะฮะ ก็จะเล็กลงนิดหน่อยนะครับ โดยการไปที่เว็บไซต์นี้นะฮะ GitHub นะครับ /bri3d/msp-osd นะฮะ ก็เป็นลิงก์เดิมตอนแรกนี่แหละฮะยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆ หาลิงก์นี้ได้จากใน description ได้อยู่แล้วครับ ให้เพื่อนๆ scroll down ลงมานะครับ เลื่อนลงมาดู ตรงนี้ฮะ นี่ตรงเรื่องฟอนต์นี่ฮะ เขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดฟอนต์ที่นี่นะฮะเนี่ยคลิกได้เลย โอเค คลิกแล้วผมโหลดไปไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนก็ได้ครับ โอเค มันต้องเปิดด้วยพวกโปรแกรม 7-Zip นะฮะ ก็คลิกขวา เลือก ผมไม่มีเลือก more option อันนี้พอดีผมใช้ Windows 11 เนาะ ต้องเลือก more option มาที่ 7-Zip แล้วก็ Open Archive โอเค ทีนี้เข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในเรื่อยๆมีฟอนต์ ของ 3 OS นะฮะ เดี๋ยวผมเลือก Betaflight นี่ฮะ มีฟอนต์ เพียบเลย ที่เราต้องใช้ก็คือตัว Impact หรือ Impact Mini นะฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมขอลองตัว Impact วิธีการคือเราต้องไปถอด SD card ของแว่น DJI ออกมานะครับ อันนี้ผมถอดมาไว้แล้ว เดี๋ยวผมแบ่งหน้าจอ ผมแบ่งหน้าจอ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ได E นี้ ฝั่งขวามือนี่คือตัว SDXC คือมันเป็น SD card ของ ที่ผมถอดมาจากแว่น DJI นะครับ ให้เราก๊อป ฟอนต์ที่ต้องการนะครับ จาก zip ไฟล์นะครับ อย่างเช่นของผม ผมจะก๊อป Impact ทั้งหมดมี 4 ไฟล์นะครับ 4 ไฟล์ตามนี้นะครับ เอามาใส่ใน root folder เลยนะครับ ของตัว SD card นะครับ แต่ยังไม่เสร็จแค่นั้นครับ เราต้องเปลี่ยนชื่อของฟอนต์ที่เราโหลดมา เป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า font font อย่างอันแรกก็เป็น font underscore hd นะ อันที่สองเราก็ต้องเปลี่ยน คำว่า impact นะฮะเป็นคำว่า font ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า font ทั้ง 4 ไฟล์เลยครับ impact เฉยๆด้วยก็เป็นคำว่า font impact underscore hd นะครับ ก็ เฮ้ย โทษทีต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า font ด้วย ตามนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมมองให้ดูเป็น detail ตามนี้นะครับ font underscore hd font underscore 2 font เฉยๆ font underscore hd underscore 2โอเค เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวถอด SD card กลับไปใส่ที่แว่นนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าฟอนต์เล็กลงไหม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังจากเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น Impact แล้วมัน ขนาดฟอนต์มันเป็นยังไงบ้างครับ นี่ฮะก็ เล็กลงหน่อยหนึ่ง ก็เล็กลงหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าบังอยู่เหมือนกันนะก็เพื่อนๆก็อาจจะไปเปลี่ยน ขยับให้มันไปหลบๆสักนิดนึงอะฮะไม่ให้มันอยู่ชิดเกินไป เดี๋ยวผมลองดู กับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง CLI ไปกำหนดตำแหน่งของตัว element ต่างๆใน OSD เอง มันจะขยับได้เยอะกว่านี้ไหมนะ อย่างตอนนี้ ผมลองขยับไปสุดเลยอย่างนี้ อันนี้ผมขยับตัว RSSI DPM นะครับเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไหนๆจอมันใหญ่แล้วผมขยับ ให้มันอยู่สุดเลย ตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูครับ ก็ มันจะได้ไม่บังวิวในการบินของเรานะ เอาโหมดไปไว้มุมบนขวา โอเค อุณหภูมิไปไว้มุมบนขวา ก็ขยับ เพื่อนๆลองดูครับ โอเคก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยบังเท่าไหร่เดี๋ยวเอา toggle โชว์ไปไว้ข้างบนก็ได้อะ โอเค ก็ดูดีขึ้นอยู่นะครับก็ไม่ค่อยบังเท่าไหร่รวมทั้งฟอนต์มันเล็กลงมานิดนึง แล้วก็มองเห็นชัดเจนดีอยู่ครับ นี้มีเพื่อนๆถามถึงข้อดีข้อเสียของตัวนี้นะครับ ก็ ข้อดีนะครับก็อย่างที่เห็นเลยก็คือมันจะโชว์ค่า OSD ของ Betaflight ได้ครบตัวนะครับบนแว่น DJI ของเรานะครับ ข้อเสียคือเพื่อนอาจจะต้อง มาทำการ root ตัวแว่นนะ แล้วก็เท่าที่ดูมันก็อาจจะมีบั๊กบ้างนะครับแต่ว่าจากเท่าที่ผมเข้าไปคุยใน community นะฮะของคนที่พัฒนาตัวนี้เหมือนเขายังมีการพัฒนาต่อนะครับ อย่างเช่นตอนที่ผมลองทำเนี่ยผมอยากลองปิดไอตัว OSD ของเดิมเนี่ยมันสามารถกดปุ่ม back บนแว่น DJI ค้างไว้ 5 วินะครับแล้วมันก็จะเป็นการปิด OSD ของ Betaflight เพื่อเราไปใช้ Custom OSD ได้เหมือนเดิมก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้เขาตัดทิ้งไปคือเราเปิดปิดไม่ได้ถ้าเพื่อนๆจะเปิดปิดนะฮะเพื่อนๆต้องเข้าไปใน ไอตัวตอนที่เราทำ root แว่นนะครับ แล้วก็ตรง Start Up นะครับ ยังพอจำได้ไหมครับ ย้อนกลับไปดูคลิปตอนแรกๆนะฮะตรง Start Up แล้วก็ไปติ๊กออกไว้ไอตรง OSD msp osd แล้วก็ติ๊กให้มันออกไป มันก็จะไม่ขึ้น คือมันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งตอนจะเปิดปิด OSD นะครับ แต่สำหรับผมไม่มีปัญหานะครับ ก็คือแบบบางลำผมก็จะทำแบบนี้แหละ บางลำผมก็คงไม่ hack มัน อันนี้เนื่องจากมันเป็นแว่น V1 เนี่ยเนาะ แว่น V2 ผมก็เอาไว้ปกติไม่ hack ไม่ root มัน ตัวนี้ก็ root ไป ก็ ลองดูครับ ลองเพื่อนลองชั่งใจดู แต่ผมถ้าถามผมก็มองว่าเออ มันดีนะฮะคืออย่างนี้ คืออย่างเช่น เวลาผมทำลำใหม่ ๆ แล้วผมจูนมันหรือปรับแต่งอะไรมันเนี่ย ผมอยากรู้ว่า ตอนที่ลำมันลอยตัวหรือมันบินอยู่เนี่ย มันใช้คันเร่งไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเป็นของเดิม DJI เนี่ยมันจะไม่โชว์ อันนี้มันจะโชว์ มันทำให้ผมคือมีประโยชน์ในการปรับแต่งลำนะ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆครับ ลองดู มีอันหนึ่งที่เพื่อนถามเข้ามาคือ ถ้าเกิดผมกดบันทึก แล้วพวกOSD มันจะติดไปด้วยในไฟล์ DVR ไหม อันนี้ผมลองแล้วมันไม่ติดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง arm ก่อน เออ ผมมัน overheat แล้วโทษที คือผมทิ้งไว้นานนะ มัน overheat แล้วอันนี้ผมบอกเพื่อนไว้ว่า ผมลองอัดแล้วในค่าOSD พวกนี้มันไม่ไปด้วย โอเค ก็เนื่องจาก Air Unit overheat แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเลยครับ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วติดตรงไหนก็สอบถามเข้ามา ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาก็จะไล่ตอบให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง Drone Info กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe หรือมีเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักช่องนี้ครับก็ช่วยกันชวนเพื่อนๆมาดูช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ